ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับบริษัทกันตนากรุ๊ป และบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ส Hilux Revo เสนอศึกเจ้านักกิน The Champion รายการศึกเจ้านักกินได้รับรางวัลชนะเลิศ Asian Television Awards ครั้งที่ ยี่สิบห้า สาขา Best General Entertainment Program ในศึกเจ้านักกิน The Champion ตอนที่แล้วเหล่านักกินต้องปะทะกันในโจทย์ปีกไก่ทอดยามาจัง ซึ่งผู้ที่กินได้มากที่สุดก็คือโบ๊ทกินไปถึง แปดสิบสอง ชิ้น และได้ไปแข่งขันต่อในรอบ bonus challenge กับยากิโซบะจานยักษ์น้ำหนัก สามจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จโดยมี X คุงมาช่วยเหลือไว้ และในสัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนรอบสุดท้าย พร้อมกฎพลิกกระดานสุดโหด ใครจะเป็นผู้ที่ชนะและได้ไปกินต่อในรอบ bonus challenge กับปลาดิบหม้อไฟสุดพรีเมียม และ สาม คนสุดท้ายที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั้นจะเป็นใครไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศึกเจ้านักกิน The Champion กับการหาแชมป์เจ้านักกินอาหารประเภทแรกครับ
The Champion
อาหารญี่ปุ่น อืม ตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ห้าแล้ว และเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่สี่ท่านเท่านั้นครับ คะแนนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พวกคุณแข่งขันกันมา จะมารวมกับการแข่งขันในวันนี้ และใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุด จะต้องออกจากรายการของเราไปครับ
ก่อนอื่นเราไปดูตารางคะแนนสะสมของนักกินแต่ละคนกันครับ
และนี่คือตารางคะแนนสะสมในรอบ Main Challenge ในสัปดาห์ที่แล้วครับ ผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งก็คือโบ๊ทตามมาด้วย X แว่น นโตะและอันดับสุดท้ายก็คือ X คุงเพราะว่าเขาถูกหักคะแนนจากการขาดความละเอียดในการกิน และสุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะตกรอบในสัปดาห์นี้ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นคุณเอ็กซ์นะครับเรียกว่านำโด่งในทุกๆสัปดาห์ วันนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขา
ครับ
แต่โอกาสนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เพราะคะแนนของคุณห่างจากที่สามคือคุณณโตะถึงเก้าคะแนนครับ อืม
หวั่นไหวเหมือนกันว่าจะสุ่มเสี่ยงออกหรือเปล่าเนี่ย
ผมคิดว่าต้องลุ้นฮะว่าโจทย์อาหารของเราอ่ะจะเป็นอะไรในวันนี้ ถ้าเกิดโจทย์เป็นอย่างพวกซูชิที่คะแนนหนึ่งคำเท่ากับหนึ่งคะแนนเนี่ยฮะ
อืม
อันเนี้ยพี่เอกยังมีโอกาส แต่ว่าถ้าเจอเหมือนกับเป็นราเมงอะไรเงี้ยซึ่งพี่เอกต้องกินถึงเก้าจานถึงจะได้เก้าคะแนนอ่ะผมว่าอันเนี้ยยากอยู่
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านซูชินะ ซึ่งโจทย์ในวันนี้คืออะไรครับโป้ง
โจทย์ของเราในวันนี้นะฮะก็คือข้าวหน้าเนื้อครับ
โอ้โหนี่มันของหนักชัดๆเลยนี่จะให้ผมไปจริงใช่ไหมเนี่ย
เขาต้องกินแบบข้าวที่มากกว่าเราตั้งเก้าชามเลยนะ
และเมนูการแข่งขันรอบรองชนะเลิศวันนี้ก็คือ ข้าวหน้าเนื้อจากร้านซูชินะ ซึ่งทางร้านจะใช้เนื้อ Black Angus ที่มีความชุ่มฉ่ำของไขมันสลับชั้น และมีรสชาติเข้มข้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อวัวสายพันธุ์นี้ ส่วนที่ใช้เป็นส่วน short plate หรือก็คือเนื้อส่วนท้องนำมาหมักกับพริกไทยและสาหร่าย ก่อนที่จะ steam ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศานำมาผัดเข้ากับซอสเทริยากิรสชาติเข้มข้น โรยท็อปปิ้งด้วยงา ไข่กุ้ง และสาหร่ายญี่ปุ่นหั่นฝอย เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียง ไข่ออนเซ็นญี่ปุ่น
ที่ที่เราคัดสรรเนื้อจากอเมริกาเพราะว่าส่วนของที่เป็นญี่ปุ่นจะมีพวกเนื้อโกเบมัตสึกะแต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงเราก็เลยใช้เนื้อส่วนที่เป็นของอเมริกาครับเพื่อที่แบบให้ลูกค้าได้แบบว่าเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นร้านซูชินะนะครับมีเมนูภูเขามากมายใครอยากกินเมนูที่เป็นภูเขาต้องมากินที่ร้านซูชินะครับ
ซึ่งในวันนี้ทางร้านได้จัดอาหารให้เป็นไซส์พิเศษสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะ โดยจะมีน้ำหนักชามละ สองร้อย กรัม และวันนี้ทีมพยาบาลก็ได้มาประจำการเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เข้าแข่งขันเช่นเคยครับ
เอาละครับตอนนี้ผู้แข่งขันนั่งประจำที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในสัปดาห์ที่แล้วจะได้รับกฎพลิกกระดานไปครับ ความพิเศษของกฎพลิกกระดานในวันนี้ฮะปกติแล้วเนี่ยสามารถใช้กับคนอื่นก็ได้แต่วันนี้ฮะสามารถใช้กับตัวเองก็ได้ด้วยครับ ซึ่งกฎพลิกกระดานในวันนี้คืออะไรครับโป้ง
กฎพลิกกระดานวันนี้ก็คือ ข้าวหน้าเนื้อภูเขานรกฮะ
เห็นแล้วแบบขนลุกเลย
ไม่อยากโดนนะครับแต่ว่าดูแล้วมันน่ากินดีครับ
ข้าวหน้าเนื้อที่มีส่วนผสมของหม่าล่าฮะจะมีทั้งหมดสามถ้วยพี่เอกจะเลือกให้กับใครก็ได้จะให้คนละถ้วยก็ได้หรือว่าจะให้คนเดียวสามถ้วยเลยก็ได้ฮะแล้วก็ให้ตอนไหนก็ได้ในระหว่างการแข่งขัน
โหดมากครับถ้าโดนไปสามชามนี่ก็คือไปไม่เป็นเลย
หนึ่งถ้วยนี้ก็สามารถนับเป็นหนึ่งคะแนนได้เหมือนกันฮะถ้าเป็นผมนะผมจะให้พี่นัตโตะเลยเพราะว่าพี่นัตโตะเป็นคนที่คะแนนใกล้เคียงกับพี่เอกที่สุด แล้วก็พี่นัตโตะไม่ชอบกินเผ็ดด้วยเป็นผมจะให้ไปสามถ้วยแรกเลยฮะให้ชาก่อนครับผม
โอ้โหเอานะฮะนี่เป็นการแนะนำให้เพื่อนตัดเพื่อนกันเองนะครับขอย้ำกติกานะครับกินทุกอย่างให้หมดนะครับรวมถึงไข่ออนเซ็นด้วยกินหมดหนึ่งเซตจะทำการเสิร์ฟเซตใหม่ได้นะครับที่สำคัญนะฮะกินอย่างให้เกียรติอาหารห้ามอาเจียนเด็ดขาดเพราะถ้าอาเจียนปรับแพ้ฟาวทันทีครับ
ภารกิจแรก main challenge กับโจทย์ข้าวหน้าเนื้อภายในเวลาสามสิบนาทีถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยฮะ
มาครับการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ โอ้วันนี้เนี่ยถือว่า รอบรองชนะเลิศนะฮะเพราะว่าคะแนนในสัปดาห์ที่แล้วจะมารวมสัปดาห์นี้ถ้าน้อยที่สุดออกจากรายการเราไปครับตอนนี้นะครับทุกคนยังใช้ตะเกียบในการกินอ่าคุณณโตใช้ไข่ในการซดแทนน้ำหรือเปล่าครับเพื่อให้ลื่นคอเออแล้วก็โบ๊ทนะครับเปลี่ยนเป็นใช้ช้อนคุณเอ็กซ์ก็ใช้ช้อนแล้วนะครับซึ่งอาจจะเร็วกว่าการใช้ตะเกียบเขาเรียกว่าปกติแล้วคุณณโตเนี่ยผมเห็นประจำนะจะถนัดในการใช้ตะเกียบเอาละฮะคุณเอ็กซ์ขึ้นขึ้นชามใหม่แล้วครับ แต่ไม่หมดนะฮะเพ่งนิดนึงนะครับต้องละเอียดนะฮะคุณค่าของอาหารคือทุกคำต้องกินให้หมดนะครับ เอาละครับโบ๊ทขึ้นถ้วยใหม่แล้วนะครับ ผู้นำของเรานะฮะก็ ไม่ชะลอฮะก็ต้องเร่งเหมือนกันนะครับ คือต้องบอกว่าน้ำหนักนะฮะของผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต่อหนึ่งถ้วยคือสองร้อยกรัมรวมไข่ออนเซนอีกห้าสิบกรัมสี่ถ้วยจะรวมเป็นหนึ่งกิโล
ถ้าพี่เอกอยากเข้ารอบต้องกินได้ประมาณยี่สิบถ้วยขึ้นไปเหมือนกัน
ยี่สิบถ้วยขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
ใช่
ในขณะที่ X แว่นเพิ่งจะหมดชามแรก X คุงก็หมดชามที่สองแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์กดพลิกกระดานครับ
ตอนนี้เอาแล้วครับคุณเอ็กซ์ขอขึ้นถ้วยใหม่นะครับอ๋อใช้กดพลิกกระดานเอากี่ถ้วยฮะ
หนึ่ง หนึ่งถ้วยนะจบ
หนึ่งถ้วยให้นัตโตนะครับเอาครับ
ใช้กับคนที่อันดับไล่เลี่ยกันเพื่อหาโอกาสให้ตัวเองรอดก่อนดีที่สุดครับ
ทุกถ้วยมีผลต่อคะแนนและการตกรอบมากๆเลยนะครับ ตอนนี้คะแนนนะครับคุณเอ็กซ์อยู่ถ้วยที่สาม คุณนัตโตกินไปหนึ่งถ้วย คุณเอ็กซ์แว่น หมดถ้วยแรกนะครับแล้วก็คุณโบ๊ทอยู่ที่ถ้วยที่สามแล้วอ่าถ้วยสามครับผม ถือว่าคุณเอ็กซ์ทำถูกไหมฮะที่ใช้กฎพลิกกระดานของคุณนัตโตเอาละครับระหว่างนี้คุณเอ็กซ์คุงเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยฮะเป็นถ้วยที่สี่แล้วครับ
ถือว่าทำถูกครับเพราะว่าถ้าพี่นัตโตะสะดุดขึ้นมาจะได้ช่วยลดช่องว่างลงไปของคะแนนตอนนี้พี่เอกก็เหมือนตามพี่นัตโตะอยู่ไม่กี่คะแนนแล้ว
อืม
ถ้าจะให้เขาได้เปรียบที่สุดอะเขาต้องให้ผมอยู่แล้วไงเพราะเขารู้ว่าผมกินเผ็ดไม่ได้
ตอนนี้ถึงเวลาที่นัตโตะจะต้องโดนกับเมนูข้าวหน้าเนื้อภูเขานรกแล้วครับ
อ้าวดูปฏิกิริยาดูไม่สู้ดีเลยนะครับหน้าแดง โอ้โห
โอ้ยกินคำแรกก็รู้สึกเลยอะว่าว่าว่าไม่ไหวอะเผ็ดมากเรารู้สึกแบบกินเข้าไปแค่คำเดียวคือชาทั้งลิ้นเลยอะ
โอ้ยโอ้ยดูฮะเอาแล้วครับต้องซดไข่เลยทีเดียว
ถือเป็นโอกาสของพี่เอกแล้วฮะที่จะแบบลดช่องว่างของคะแนนออกไป
เออเอาครับคุณเอ็กซ์เพิ่มอีกหนึ่งถ้วยนะฮะเอ็กซ์คุงระหว่างนี้นะฮะระหว่างที่คุณนัตโตะผะอืดผะอมกับความเผ็ดพริกหม่าล่าคือต้องบอกตรงนะฮะอย่างที่เราบอกว่าถ้าหนึ่งถ้วยอาจจะไม่เห็นผลมากแต่คนที่ไม่กินเผ็ดเลยเนี่ยหนึ่งถ้วยอาจจะมีผลแบบชัดเจน
ครับผม
นะฮะตอนนี้นะครับเวลายังผ่านไปไม่มากนะครับผู้ที่นำอยู่อย่าชะล่าใจนะครับส่วนผู้ที่ตามก็เร่งมือนะครับ
เหลือเวลาอยู่ยี่สิบห้านาทีแล้วครับ
เอาละครับมาฮะเร่งมือได้เร่งมือเลยนะครับมาครับมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับระหว่างนี้ก็พิธีกรนะฮะจะขออนุญาตลองชิมรสชาติความอร่อยของซูชินะ นะครับว่าข้าวหน้าเนื้อของที่นี่เขาสุดยอดขนาดไหน นะครับมา โอ้โห ระหว่างนี้ชิมนะครับคุณเอกคุงก็เพิ่มอีกหนึ่งถ้วยนะฮะตอนนี้โอ้ยหรือว่าไปได้เร็วมากๆนะครับเขาขึ้นถ้วยที่หกแล้วในขณะที่ตามมาคือคุณโบ๊ทนะฮะตอนนี้อยู่ถ้วยที่ห้าคุณเอ็กซ์แว่น กำลังจะหมดถ้วยที่สามและคุณณโตะกำลังเจอปัญหาใหญ่ในการกินข้าวหน้าเนื้อภูเขานรกในถ้วยที่สามอยู่นะครับอ่ะระหว่างนี้พี่กรณ์ขออนุญาตชิมนะครับผมขออนุญาตชิมเนื้ออย่างเดียวเลยนะ อร่อยมาก
เนื้อเขาติดมันแล้วสไลด์บางมาฮะกินง่ายมาก
ที่สำคัญเขาราดซอสเทริยากิใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
มันมีความนุ่มหอมเค็มไม่มาก
ฮะ
มีไข่ปลาด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด
แล้วเหมือนน้ำซอสมันช่วยทำให้ข้าวมีความชุ่มฉ่ำเข้าไปอีก
อืม
ยิ่งกินง่ายเลย
คือรวมๆแล้ววันนี้ผมว่าทุกคนกินได้เยอะเพราะว่าถูกปากแน่นอนอร่อยมาก
กว่านัตโตะจะผ่านข้าวหน้าเนื้อภูเขานรกนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับและอาการก็ดูไม่สู้ดีนักเป็นโอกาสของ X คุงที่จะใช้สิทธิ์นี้กับเขาอีกก็ได้นะครับ
คุณเอ็กซ์นะครับสามารถที่จะใช้กฎพลิกกระดานเพิ่มได้นะฮะในเมื่อที่รู้ว่าอาการของคุณณโตะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหอันนี้จอดเลยนะครับหยุดไปสักระยะเลยนะครับคุณณโตะนะครับ
พี่ครับยังเหลืออีกสองจานนะพี่กดพลิกกระดานอ่ะ ผมคิดว่าที่จริงพี่เอกควรจะรีบใช้โอกาสตอนนี้นะฮะเพื่อที่จะให้พี่นัตโตะเขาสะดุดต่อไปเรื่อยๆฮะ
เออเอาแล้วครับ
กดพิจารณา
ใช้กฎพลิกกระดานต่อแล้วครับอ้าวคุณเอ็กซ์นะฮะโอ้โห มาแล้วครับ
นัตโตะ
พี่เอกให้ใครพี่
ให้คุณณโตะนะครับ โอ้เอาแล้วครับ
ก็แอบหวังลึกๆว่าเขาคงไม่เลือกเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่แบบพอเขาเลือกเราจริงๆเราก็รู้สึกจี๊ดเหมือนกันนะ
ตัดมาฮะผู้ที่นำห่าง เหลือเกินนะฮะแล้วก็เหมือนจะเข้ารอบแบบสบายๆก็กินชิวๆนะครับเอาไข่ไปราดนะฮะแล้วก็ค่อยๆเจาะไข่แดงแล้วก็ค่อยๆกิน
ยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วอะครับรอบนี้ก็น่าจะมาแข่งกับตัวเองซะมากกว่าครับ
มันจะมีความสุขอะไรไปมากกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วนะฮะในการแข่งขันวันนี้ไม่ใช่เราฮะแว่นคุณเอกแว่นไม่ใช่เราฮะโอ้โหคุณยิ้มเสมือนเป็นคุณเลยนะครับคะแนนคุณก็โดนตามอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะก็อย่าชะล่าใจนะครับ
ถึงคะแนนรวมของโบ๊ทและ X แว่นจะนำอยู่แต่ถ้าประมาทก็อาจจะทำให้อันดับตกลงมาได้นะครับเพราะว่าเวลายังไม่หมดสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ
อ้าวคุณเอ็กซ์นะครับใช้กฎพลิกกระดานเหรอฮะอ๋อไม่ใช่ครับเพิ่มถ้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณเอ็กซ์คุงสามารถใช้กฎพลิกกระดานกับตัวเองก็ได้ด้วยนะ
ผมก็คิดว่ามาให้ตัวเองกินดีไหมแบบเปลี่ยนรสชาติอะแกคิดไปคิดมาแล้วนี่เอาให้งัดโตที่ไม่ถนัดเผ็ดอาจจะดีกว่าครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วสิบนาทีนะฮะเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วครับตอนนี้คุณโบนะฮะกินไปแล้วเจ็ดถ้วยนะฮะกำลังจะหมดถ้วยที่แปดแล้วส่วนพี่เอกแว่นกินไปแล้วสี่ถ้วยฮะ พี่นัตโตะสามถ้วยส่วนพี่เอ็กคุงแปดถ้วยแล้วฮะ
เก้าแล้วด้วยนะฮะ
ตอนนี้เก้าแล้วด้วยฮะ
ถ้านับตอนนี้นะครับคุณนัตโตะอยู่ถ้วยที่สี่คุณเอ็กซ์อยู่ถ้วยที่เก้าก็คือห่างกันห้าถ้วยคะแนนไล่มาแล้วนะครับคุณนัตโตะครับแล้วต้องมาเจอกฎพลิกกระดานถ้วยที่สองถ้วยแรกก็กว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเย็นอยู่นะฮะมาเจอถ้วยที่สองอีกเอาฮะ
กินต่อไปลำบากมากคือเร่ง speed มากไม่ได้เพราะมันจะรู้สึกว่ามันจะสำลัก
ไม่น่ารอด
ตอนนี้นัตโตะก็ได้ใช้วิธีนำเนื้อไปคลุกกับไข่เพื่อช่วยให้ลดความเผ็ดและยังสามารถกินไปพร้อมกับไข่ได้เลยครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเห็นแบบนี้นะฮะคะแนนของคุณนัตโตะก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับเพราะตอนนี้คุณเอ็กซ์ยังไล่มาไม่มากพอที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนะครับถ้าคะแนนยังเป็นแบบนี้ ไม่ได้กดดันนะครับแต่ว่าต้องทำให้ดีครับคุณเอ็กซ์อ่าไปแล้ว ห้ามสำลักนะครับ
ตอนนี้นะฮะคุณโบ๊ทก็ดูกินแบบชิลๆนะกินเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังรักษาผลงานได้ดีอยู่ฮะ คุณเอกแว่นก็ตามสไตล์ฮะเขาเป็นสายกินเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วคะแนนตอนนี้ของพี่เอกแว่นถือว่าไม่น่าห่วงฮะยังเข้ารอบอยู่ส่วนพี่นัตโตะอาการไม่ค่อยดีเลยฮะเพราะว่าเจอกฎพลิกกระดานเข้าไปต้องเร่งเร่งขึ้นอีกหน่อยนะฮะ
เร่งครับเร่งมาเลยฮะตอนนี้นะครับคุณเอ็กซ์คุงผ่านไปครึ่งทางแล้วคุณยังไม่แซงคุณนัตโตะนะครับตอนนี้กฎพลิกกระดานของคุณเอ็กซ์ยังเหลืออีกหนึ่งถ้วยนะครับ คุณนัตโตะเอาโห ปาดเหงื่อน้ำตรงน้ำตานะครับเอาแล้วยกมือ
กดพลิกกระดานจากนัตโตะ
พลิกกระดานใส่คุณนัตโตะอีกรอบฮะโอ้โหถ้วยที่สาม
โอ้
โอเคเขา <laughs> ไม่ปล่อยจริงๆ
ขอโทษนะ
นี่เรียกว่าดูหน้าคุณนัตโตะคือ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นผู้ชนะที่ได้ไปต่อในรอบ bonus challenge และสามคนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศในศึกเจ้านักกิน The Champion